ในรายการสดค่ะบางคนบอกว่าน่ากลัวผิดแล้วก็เจ๊งบงอ่ะก็ฝึกตัวเองให้มีวินัย
ใช
แล้วก็มี่สติทุกครั้งเวลาจะพูดถ้ามันมีอะไรผิดพลาดก็หัดแก้ไขนะปัจจุบันทันด่วนนะคะอันนี้คือ
นี่ดูซิเราไลฟ์ไม่ใช่แล้ว
YouTube
YouTube ไลฟ์แล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Hey ค่ะ มีสองช่องทางนะคะ จอนี้จอนั้นนะคะ
ใช่ ก็ถ้าใครจะเข้า YouTube นะคะ หนูดีมีช่องชื่อว่า Noodee Brainworks เนาะ N O O D E E แล้วก็ brain แบบสมองนะคะ B R A I N W O R K S K S นะ เย้ มีคนดูแล้ว หนูดีไลฟ์สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะหัวข้อนะคะ ประเด็นของเราก็คือ เล่มนี้เลยอาจจะกลับหัวนิดหน่อย
นะ
The Resiliency Advantage นะคะ โดย ดร. Al Seibert ซึ่งหนูดีก็จะมาสรุปนะคะ นิสัยของเอ่อที่เราควรจะมีเพื่อให้เราเนี่ย
หนึ่งนาที
เจอปัญหาแล้วก็ถ้าล้มลงไปเนี่ยเราลุกเองได้เสมอๆเลยนะคะ กระตุกนิดนึงใช่ค่ะ connection อาจจะไม่ไม่ค่อยดีขนาดนั้น เป็น connection ของ <laughs> อสมท นะคะ ใช่ไหมปูเป้ทำไมเป็นเงี้ย
ดิฉันไม่ทราบ
เออทำไม
ดิฉันไม่เคยต่อ Wi-Fi องค์กรเลยค่ะอุ๊บ
จริงเหรอเออ
ยี่สิบเก้าวินะคะ
ค่ะเราก็บอกว่า poor connection อยู่ก็เดี๋ยวเราทดลองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนารี สวัสดีค่ะคุณนาดา ฮัลโหล เนี่ยแหละค่ะก็บรรยากาศการเป็นดีเจนะคะ หลายๆคนน้องมีน้องๆรุ่นใหม่บอกอยากเป็นดีเจนะคุณปูเป้
ค่ะ
คุณแนะนำไหม
ที่เห็นดิฉันหันอย่างนี้ไม่ใช่เกลียดอะไรนะคะ ดิฉันต้องแชร์โพสต์นู่นนี่นั่นนะคะ สองวิค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะคุณพี่หนูดีคะ เราจะทำการแจกบัตรไปงาน MedFest สองพันสิบเจ็ด
อ่า
มันเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนรอคอยแล้ววันเสาร์นี้แล้วนะคะดิฉันเชิญชวนให้คุณมา
ใช่แล้ว
Shake Your Booty กันกับเรา เสาร์นี้ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด Presents MedFest สองพันสิบเจ็ด ค่ะ Night Vibe on the Street ดี เจ Ono ดี เจ Buddha and Friends นะคะ แน่นอนมีการขนทัพเพื่อนศิลปินมามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ono Buddha Osmo The Boy Way Titanium Your Boy ที เจ Bang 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 Southside Machine Roxy June ปิดท้ายด้วย Treasure Bangkok รวมถึงศิลปินอินเตอร์ที่เรา import เข้ามานะคะ จากจาเมกา Sean Kingston มันมันมาก งานเริ่มเสาร์นี้นะคะ สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยที่ Show ดี ซี Oasis Arena พระราม เก้า นะคะ สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วค่ะที่ ticketbox dot co dot th นะคะ ราคาแค่ หนึ่งพัน บาทราคาเดียว หรือจะไปซื้อหน้างานก็ได้นะคะ อันนี้แบบว่าเสียงตอบรับดีมากนะคะ
อ่า
ไปรอซื้อที่หน้างานได้เลยนะคะ แล้วก็มีอาหารให้คุณซื้ออิ่มอร่อยกันในรูปแบบฟู้ดทรัคด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะสิงห์คอร์ปอเรชั่นถ้าใจบอกว่าใช่แล้วจะรออะไร Mazda สาม ใหม่ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่จินตนาการ และเครื่องทำน้ำอุ่น Touch Control ดับเบิลยู แอล Series ใหม่จาก Sibel Elton กติกาถ้าอยากจะได้บัตรวันนี้เราแจก สิบ ใบนะคะ
โอ้โห สิบใบเลยเหรอคุณปูเป้
เยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก
สิบคูณหนึ่งพัน ตั้งหมื่นเนี่ย
โอ้ โอ้
นะคะกติกาตอนนี้ให้คุณหยิบโทรศัพท์นะคะ พิมพ์รอไว้ก่อนนะ กติกาก็คือให้พิมพ์คำว่า met เว้นวรรคแล้วก็ fest นะคะ fest แบบ festival met met เว้นวรรค fest แล้วเว้นวรรคอีกทีใส่ชื่อและนามสกุลของคุณมาด้วยนะคะ แล้วรอเพราะว่าดิฉันจะเปิดเพลงนี้ก่อน Take you there ฟังไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมี sound effect กิตติมศักดิ์คุณหนูดีวันนี้จะทำเสียงอะไรคะ
เอ่อเสียงแมวแล้วกันค่ะ เสียงเสียงแมวเหมียว
ยังไงคะ ยังไงคะ
เมีย
ถ้าได้ยินเสียงนี้ค่อยส่งมาที่
ว
เอส เอ็ม เอส ของเราหมายเลข สี่หนึ่ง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 ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็ ห้า เอส เอ็ม เอส แรกที่ส่งมาถูกต้องตามกติกาจะได้รับไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าแมวจะมาเมื่อไหร่ ฮิฮิ
วันนี้มีแจกบัตรด้วย
ใช่
แจกบัตรด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใน YouTube Live ของดีนะคะ ก็คือประเด็นของวันนี้นี่นี่นี่นะเรามีเรามีโอ้นี่คืออะไร
หาเวลาอะไรเนี่ย แปดโมงสิบเก้านาที
เห็นไหมเป็นดีเจต้องใกล้ชิดกันแค่ไหนดีนะ แล้วเป็นเพศเดียวกัน
อ่า รักไม่มีกำแพง
โอ้ก็ วันนี้นะคะประเด็นที่บอกก็คือว่าดรอัลซีเบิร์ตเนี่ยค่ะเขาได้พูดถึงนิสัยที่เราควรจะสร้างไว้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้นะคะ มันก็จะเป็นคู่นิสัยตรงกันข้าม ซึ่งเดี๋ยวดีก็จะมาให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูในสมุดจดของดีเองกัน นี่เห็นไหมคะ นิสัยแบบไหนที่ทำให้เราล้มแล้วลุกได้เสมอๆก็จะเป็นคู่นิสัยตรงกันข้ามค่ะ ที่กลับกลายเป็นดีนะ ก็คือคุณควรจะมีนิสัยสร้างสรรค์และคิดวิเคราะห์เป็นระบบนะคะซีเรียสและขี้เล่นทำงานหนักและคุณก็สามารถหาเวลาพักผ่อนขี้เกียจได้ค่ะ คุณระวังตัวนะคะ เวลาคบใครใหม่ๆ แต่เมื่อคุณไว้ใจแล้วเนี่ยให้คุณไว้ใจให้เต็มที่เห็นไหมคะเห็นแก่ตัวและไม่เห็นแก่ตัวอันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะแล้วคุณมีลูก เวลาที่คุณใช้กับลูกเนี่ยคุณได้ความสุขก็เหมือนกับคุณก็เห็นแก่ตัวไหมคุณอยู่ก็ได้ความสุข แต่คุณก็ดูแลลูกนะคะ ก็คือการไม่เห็นแก่ตัวนั่นเอง แล้วก็ชื่นชมตัวเองและดุในเวลาเดียวกันประมาณนี้เนาะ
พร้อม พร้อม
อ่ะพร้อมนะคะเราก็
เอายัง เอายัง
ลุย
เหมียวนะ เหมียวนะ พร้อมนะ
เมียว
เอาละค่ะ เหมียวไปแล้ว เดี๋ยวเรามารอกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เพลงก็เปิดไม่จบด้วยเนาะเปรี้ยวๆนะคะ
อ๋อ นี่คุณปิดเพลงเลยเหรอ
ดิฉันปิดปิดไปเลยเพราะว่าหัวข้อเราค่อนข้างยาวนะคะเหมียวแล้วส่งมานะคะ
อ่าถูกต้อง
ส่งมาก่อนดิฉันไม่ให้นะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็ส่งมีบางคนส่งอะไรนะ สาม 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 อะไรสักอย่างใน
สามบอมเหรอฮะ
แบบเม็ดเฟสสามครั้งในอันเดียวกัน ปูเป้เขาตัดสิทธิ์นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เขาบอกเม็ดเฟสก็เม็ดเฟส
ไม่ได้ เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุลนะคะ นี่คงส่งมาอย่างตุ้มแตกแล้วนะคะ
ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวรายชื่อนั้นเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เม็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ดอท เอฟ เอ็ม นะคะ หรือเจ้าหน้าที่ของเราน้องเอสก็จะพิมพ์ให้ดูนะคะ ในเพจของเรานั่นเองนะคะ ห้า เอส เอ็ม เอส อ่ะ มาคุยกันต่อค่ะ
นิสัยคู่ถัดไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือ
อืม
เอ่อ คุณระวังตัวและไว้ใจ นี่ดีแปลมาจากภาษาอังกฤษว่า cautious and trusting
ค่ะ
เนาะ ก็คือถ้าคุณจะไว้ใจไปเลยเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่ตรวจเช็คเลยเนี่ย ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คุณก็ต้องมีการตรวจเช็คบ้าง ว่าคนคนนี้เนี่ยไว้ใจได้ไหม ความไว้ใจไม่ใช่ของฟรี
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มีการตรวจเช็คแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณระวังตัว แต่ไม่ใช่ว่าคุณเกลียดคนทั้งโลก หรือไม่ไว้ใจใครทั้งโลก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาน่าไว้วางใจ
ค่ะ
คุณก็ให้ความไว้ใจเต็มที่ไปเลย อย่างเนี้ยคุณก็จะไม่แบบไว้ใจคนผิด
อืม ค่ะ
แล้วจนต้องแบบว่าโอ๊ยเราไม่น่าเลยอะ
ค่ะ
ไม่รู้ใครเคยพูดประโยคนี้บ้าง ไม่น่าไว้ใจคนผิดเลย
อืม
ไม่น่าเลือกคนผิดเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นหุ้นส่วนเป็นอะไรก็ตาม
ค่ะ
นะคะ เอ่อ อันถัดมาค่ะ เห็นแก่ตัวและไม่เห็นแก่ตัว
อืม
อืม อันนี้เนี่ยคือบรรยากาศของการวินวิน
ค่ะ
บางทีเวลาเราช่วยคนอื่นเนี่ย จะดูเหมือนเราไม่เห็นแก่ตัวก็ได้ โอ้ฉันช่วยเธอ ฉันช่วยเธอ
ค่ะ
แต่คนที่ช่วยได้ความสุขด้วยเอ้า
อืม
ทีนี้ว่าเห็นแก่ตัวไหมล่ะ คุณทำไปเขาชีวิตเขาดีขึ้น คุณก็ได้ความสุขไป คุณไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ย โอ้ยต้องแบบเสียสละจนไม่เหลืออะไร เพราะฉะนั้นในลักษณะเนี้ย คุณทั้งเห็นแก่ตัวและไม่เห็นแก่ตัวในเวลาเดียวกันตัวอย่างง่ายๆเลยพ่อแม่มีลูก
ค่ะ
ทำทุกอย่างให้ลูก
อืม
แต่เวลาลูกประสบความสำเร็จพ่อแม่นี่มีความสุขยิ่งกว่าอีก
ค่ะ
อ้าวท่านเห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัวล่ะเพราะฉะนั้นนี่มันคือบรรยากาศวินวินนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณทำได้เนี่ยดีกับทุกๆคนเลยเนาะ ก็คือคู่นิสัยตรงกันข้ามที่ให้มีไว้ในตัวเอง เวลาดีช่วยคนอื่นแม้กระทั่งดีมาจัดรายการเนี่ย จะบอกว่าหนูดีเนี่ยทำการบ้านเห็นไหมดีจดมาเยอะขนาดเนี้ย เอ้ยดีได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าดีเองก็นั่งคิดว่า เอ๊ะเราเป็นคนสองบุคลิกหรือเปล่านะ หรือว่า หรือว่าทำไมเราเป็นแบบนี้ บางทีเราขยัน บางทีเราขี้เกียจ บางทีเราซีเรียสขี้เล่นในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
เปล่า ก็มันมีงานวิจัยบอกว่ามันเป็นนิสัยที่ดี คู่ขัดแย้ง
อืม ค่ะ
อ่ะ คู่ขัดแย้งต่อไป ชื่นชมตัวเองแล้วก็ดุตัวเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งบางทีเราก็เป็นนะ เราแบบ โอ๊ย ทำงานชิ้นนี้เสร็จ เอ้ย เราเก่ง แบบสมมุติเราไลฟ์เสร็จใช่ไหม
อืม
คุณปูเป้ไม่ได้แบบพูดอะไรประหลาดๆออกไป
ค่ะ
แบบคุณผู้ชมแบบ
ค่ะ
เฮ้ย คุณผู้ชมแฮปปี้ เราก็แบบ เอ้ย มาดูซิวันนี้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าทำอะไรพลาด อย่างหนที่แล้วหนูขับรถมา
ค่ะ
<laughs> ถึงแปดโมง รายการสด
แล้ว ค่ะ
ดิฉันก็ดุตัวเองก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้วางแผนเพิ่มเติม
ค่ะ
นะคะ ก็ก็ทำแบบนั้นค่ะ หนูดีก็จะดุตัวเองตลอด
ค่ะ
นะ อย่าคิดอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ แล้วก็ชมตัวเอง คุณทำได้ทั้งคู่เลย
อืม
นะคะ อีกอันนึงทำงานเร็วๆ และทำงานอย่างรอบคอบ
ค่ะ
อืม มันจะมีคำพูดหนึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเคยได้ยินไม่รู้คำมันหนูดีจำไม่ได้แต่คำแปลมันน่ารักมาก Hurry up but slow down
ยังไงล่ะงงนะ
เออทำงาน
เร็วๆสิแต่ช้า
เออ แบบว่า เธอทำให้มันเร็วๆแต่ช้าพอที่งานจะสมบูรณ์แบบ
ๆค่ะ
แต่ให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้
อืม ค่ะ
มันเป็นอะไรที่มันต้องทำให้สมดุลเลยนะชีวิต
ค่ะ
เร็วแค่ไหนช้าแค่ไหนแล้วที่คนจีนจะบอกเร็วช้าหนักเบา
ค่ะ
นะคุณก็ต้องเลือกอีกสองอันสุดท้ายนี่ก็เจ๋ง มองโลกในแง่ดีและมองโลกในแง่ร้าย
ค่ะ
อันเนี้ยคุณต้องทำให้ได้พร้อมกัน
อืม
เช่นอ่ะตัวอย่างชัดเจนมากลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ
หนูดีเล่นหุ้น เวลาเราจะซื้อหุ้นเราก็ต้องแบบเอ้ยหุ้นนี้น่าจะได้กำไรเนาะ
ค่ะ
ก็คาดหวังกำไรกันไป แต่ในขณะเดียวกันทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าความเสี่ยงเรารับได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ดีรับความเสี่ยงได้ประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หนูดีก็ต้องมีวินัยว่าถ้าหุ้นมันตกลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนูดีขายทิ้งโดยหนูดีไม่สนใจใยดีว่ามันจะกลับมาขึ้นหรือมันจะลงต่อไปอีก
อือหือ
ฉันรับได้ สิบห้า ฉันมีวินัย ฉันก็ไปที่ สิบห้า
ค่ะ
เนาะ เหมือนอย่างวินัยการคบคน หนูดีก็จะมีวินัย เช่น นอกใจปุ๊บไปเลย
ค่ะ
ไม่มีการว่า เอ้ย ลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งสิ เดี๋ยวเราก็ไปต่อคนมันก็อาจจะเปลี่ยนได้
อืม
หนังสือเล่มเดิมอ่านกี่ครั้งก็จบแบบเดิม
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นวินัยของเราก็คือไม่ให้โอกาสคนที่นอกใจ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็ประมาณ และเราก็ไม่นอกใจผู้อื่นด้วย
อืม
เนาะ เพื่อ เพราะโอกาสที่เขาจะให้เราซ้ำสองมันก็เขาอาจ เราอาจจะเจอคนแบบตัวเอง
ค่ะ
นะคะ ก็มองโลกในแง่ดีและในแง่ร้ายไปพร้อมๆกัน เพื่อคุณจะได้วางแผนรับความเสี่ยง และข้อสุดท้ายก็คือชอบเจอคนและชอบอยู่คนเดียว
อืม
ซึ่งคุณต้องเป็นแน่ๆคุณปูเป้ คุณเพื่อนเยอะ แต่ดิฉันก็รู้ว่าคุณรักการพักผ่อนและแถมยังชอบเดินทางคนเดียว
ค่ะ นั่นแหละ
อืม
ก็คือแล้วทุกอย่างเนี่ยฟังดูมันตรงข้ามตรงข้ามกันหมดเลยแล้วมันจะช่วยยังไงตอนที่เราแบบว่าเจออุปสรรคล้มเพร่ลงไปค่ะ
อืม ถูกต้องก็คือนะคะ เช่น เอ่อ อันดับแรกเลยเนี่ย มันจะป้องกันคุณก่อนเลยด้วย
ค่ะ
มันจะป้องกันคุณ เช่น ถ้าคุณเนี่ยหัดเป็นคนมองโลกในแง่ดีและในแง่ร้ายพร้อมๆกัน
ค่ะ
คุณก็สามารถที่จะแบบ เออ ชีวิตที่ดีที่สุดน่าจะประมาณนี้ แต่ถ้ามันห่วยที่สุดฉันรับมือได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีสถานการณ์ที่แย่ที่สุดในหัวคุณไว้ได้ตลอด และคุณไม่ต้องกลัวมัน
ค่ะ
ซึ่งสัปดาห์หน้าจะมาพูดกันประเด็นนี้
อืม
นะคะ ทำใช้ชีวิตยังไงให้ไม่กลัวและไม่กังวล
ค่ะ
ก็คือคุณประเมินสถานการณ์ที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณก็วางแผนรับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็รู้ว่าคุณมี backup มี plan สองรออยู่ตลอดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะปกป้องคุณเมื่อคุณเกิดปัญหานะคะ เช่น เอ่อ สมมุติว่าคุณมีคู่ชื่นชมตัวเองและดุตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณอกหัก สมมุตินะคุณโดนทิ้งเลยล่ะ แบบคุณนี่ไม่มีความผิดอะไรนะ
ค่ะ
เป็นแฟนที่ดีที่สุดในสามโลก
ค่ะ
แต่โดนทิ้งอ่ะ
ค่ะ
คุณก็ชมตัวเองได้ว่าขนาดฉันโดนทิ้งอะ
อืม
นาทีนี้ฉันยังไม่ทำร้ายตัวเองเลย
นี่
ดูซิ
ใช่
ฉัน strong
ค่ะ
strong แล้วก็ไปต่อได้มองไปถึงอนาคต
ค่ะ
เช่น มองโลกในแง่ดี
อืม
ต่อไปว่าในอนาคตมันต้องดีกว่านี้สิ
ค่ะ
เราน่าจะเลือกคบคนเป็นมากขึ้น
ถูก
แล้วก็ประเมินตัวเองว่าที่โดนทิ้งตอนนี้เพราะเรามองคนนี้พลาดตรงไหนคุณก็กลับไปดูตัวเอง เสร็จแล้วคุณก็ใช้คู่คู่ตรงข้ามระวังตัวแล้วไว้ใจ
ค่ะ
เดทหนหน้าคุณก็ให้เวลามันนานขึ้นสิคะ
อืม
ถ้าหนที่แล้วสองสามเดือนเป็นแฟนละหนหน้าสักปีหนึ่งสิ
อืม โอ้โห
เคยมีผู้ใหญ่บอกว่าปีหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่แล้วหลุดทั้งนั้นเห็นเห็นทั้งนั้น
เหรอคะ
คือถ้าให้เวลานะคบกับใครโดยยังไม่เป็นแฟนสักปีหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไลน์ก็ออกในปีหนึ่งถ้าไม่ออกก็แปลว่าดูต่ออีกนิดแต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณละ
มานะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะโทรมาเป็นสายหน้าไมค์มาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ก็
ถ้าได้เป็นสายหน้าไมค์แล้วก็จะได้รับไปเลยค่ะ gift set จากชูสน้ำผลไม้คั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี สอง รสชาติน้ำแตงโมและน้ำเสาวรสผสมว่านหางจระเข้และคอลลาเจน เข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะที่ Facebook Page ของ ยู เอฟ ซี Cafe โทรกันมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
Met Bangkok Brightside.
วู
สวัสดีค่ะ
้
สนับสนุนโดย
เอาละค่ะ
อินโนเทค
มาเดี๋ยวเราให้ดูอันนี้
น้องเอส winner ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะต้องพูดเป็นผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสาม นาที
ครับเอ็ดเลือกแล้วครับ
แปดจุดสองสอง ไม่นับนะคะ
ครับเอ็ดเลือกสองสามครับ
ใครส่งก่อนไม่ได้นะคะ
นี่เห็นไหม นี่นะคะให้อ่านแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าปกหนังสือก่อนที่เราจะปิดไลฟ์เดี๋ยวนี้จะปิดไลฟ์
หนึ่ง จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทำงานบริษัทอันดับหนึ่ง
ก่อนที่จะเข้าเบรกสามนะคะ สวัสดีค่ะคุณอานัตตา
จะทำอะไรก็ต้องเป็นคนที่หนึ่ง
ค่ะ
ท่านอื่นๆที่ทักมาดีขอโทษที่ไม่ให้เอ่ยชื่อนะคะ
และเวลาซื้อรถเขาเลือกวอลโวเพราะเป็นยนตกรรมแห่งความปลอดภัยอันดับหนึ่ง
เพิ่งเห็นหน้าจอเองตอนนี้หนังสือเล่มนี้นะคะ หนูดีสรุปให้แล้ว
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้น เพราะออกวอลโวตอนนี้ผ่อนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เริ่มต้น หมื่น กว่าบาท พร้อมประกันชั้น หนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ โทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า
เอาล่ะเรามาดู
ชอบบินคนเดียว ชอบบินคู่
นะคะว่าแต่ละท่าน
ชอบบินยกแก๊ง ชอบบินในประเทศ ชอบบินนอกประเทศแม้กระทั่งชอบบิน
YouTube พี่หนูดีค้างค่ะ มีคนบอก
ใช่ใช่เพราะว่าเน็ตช้าไง
ฟรี ไม่ว่าจะชอบแบบไหน มีครบทุกอย่างในงานรักคุณเท่าฟ้า
อ๋อ
หนังสือชื่ออะไรคะฟัง
มหกรรมบัตรโดยสารราคาพิเศษสุดในรอบปี
วิทยุจดไม่ทันค่ะ
ยิ่งบินเยอะยิ่งคุ้ม
อ่าหนังสือนี้ค่ะ The Resiliency Advantage แต่มันจะ
สามสิบมีนาคมถึงสองเมษายนนี้ที่ลานแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง
มันจะกลับหัวกลับหางนิดหนึ่ง
สยามพารากอน คลิก ไทยแอร์เวย์สดอทคอม
นี่แบ็ค
นะคะ
มีแปลไหมคะ เดี๋ยวดีจะคอยมาแปลแล้วอัดเป็นคลิปลงในช่องนี้ให้
ชีวิตต้องการความสปอร์ตฉีกรูปแบบการขับขี่แบบเดิมๆ ด้วยยาง
นะคะ
ภาษาอังกฤษล้วนไม่ทราบว่ามีแปลเป็นภาษาไทยแล้วหรือยัง
Flavor วีเจ็ดศูนย์หนึ่งวีเจ็ดศูนย์หนึ่งช่วย
ฉันเนี่ยแหละจะแปลให้เพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่เห็นคนเอามาแปลเป็นไทยหนังสือมันนานแล้วด้วยนะ
จังหวะขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนึกถึงงานสปอร์ตนึกถึงวีเจ็ดศูนย์หนึ่งจากโยโก
ค่ะ
มานานแล้วมันเก่าแล้วนะคะ
ฮาม่า
แต่ว่าหนูดีชอบมากเนื้อหาดีมาก
ลองนึกว่าพรุ่งนี้
อ่า
รถยนต์จะอัจฉริยะแค่ไหน
เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าเบรกสอง
ไม่ต้อง
<laughs> ดูปูเป้ทำอะไรดูดูดีเจปูเป้ทำไมโครโฟนหลุดมา
ไฟหน้า สแกนทุกความเคลื่อนไหว
คุณพระ
ไม่ต้องจินตนาการ
คุณปูเป้คุณ
อกอีแป้นอะ
พบ Mercedes-Benz E-Class Coupe ใหม่และยน
น้อง ค่ะ
นี่คือไมโครโฟน
ตรกรรมใหม่ ที่งานมอเตอร์โชว์
คุณปูเป้ทำไมคุณทำแบบนี้
และ และฐาน
เมษายนนี้ที่ Impact Challenger Hall
โอ๊ยคุณปูเป้
วันนี้อัตราค่าเสนอ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นาน
ตายแล้วตายแล้วมาค่ะเดี๋ยวเราดิฉันไปช่วย
สี่สิบแปดเดือน
เดี๋ยวนะ
ชีวิต
ที่กำหนด
คุณปูเป้ก่อนนะคะ
ผู้จัด
เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะที่
เอ๊ะ ฐานไมโครโฟนหลุด
สัญญาณสัญญาณมันน่าจะดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวดีจะมาสรุปให้นะคะ
หลุด
ที่หลายคนถามว่ามีแปลไหม
หลุดไปอย่างนี้เลยนะคะไมโครโฟน
ตอนนี้ฉันเกิดภาวะวิกฤตในชีวิตเนาะ
และถ้าคนทั้งโลกเป็นอย่างผมล่ะ
ดิฉันกำลังปรับ
เงินไหลเข้าบริษัท
บอกพี่ปูเป้พี่ปูเป้ใจเย็นค่ะคุณปูเป้ทำลายทรัพยากรของอสมท
ไมค์ เดี๋ยวนะคะ ขอเสียบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บริษัทที่มีนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีทั่วโลก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยฉันกำลังปรับไมค์
คุณคุณโกรธอะไรอสมท
หรือโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ดสี่หกสี่
ดิฉันปรับไมค์อยู่ดีๆแล้วมันก็หลุด
แปดแปดกดแปดทำความเข้าใจและส่ง
คุณหัก
มาทาง
สินค้ามี
ขาคุณ
นู้น
ผลต่อการและความเสี่ยงการตัดสินใจลงทุนการ
หักขากล้อง
เอ
พยากรณ์ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นกับดุลพินิจ
น่ากลัวมาก นั่นแหละค่ะเราติดตามในหนต่อไปนะคะ
อ โอเคนะคะ
เดี๋ยวเข้าเบรกสามเราจะไม่
คุณ
อุ้ยตาย
ได้ยินเสียงคนโทรเข้าหนูดีก็เลยจะขอตัดไลฟ์ตอนนี้ก่อนนะคะเราจะลองไลฟ์เรื่อยๆนะคะ
ประยุกต์ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตได้เสมอ
หวังว่าจะกระตุกน้อยลงในทุกๆครั้งค่ะบ๊ายบา
มาร่วม หัตถกรรมที่ต่อยอดจากภูมิปัญญา
มีคนโทรมาปะ
นี่แหละนี่แหละ
ยสวัสดีค่ะ
ผสาน
อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวตอนคุณผู้ฟังโทรเข้ามา